สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งกับชี้ดาบ podcast ที่ว่าด้วยความล้มเหลว และการก้าวไปต่อ ที่ผมหัวเราะเนี่ยเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมอัด นี่คือครั้งที่3มากกว่านั้น ก็ ขอโทษที่หายไป แล้ววันนี้จะมาเล่าว่าทำไมถึงหายไป ถือว่าเป็นคอนเทนต์แรกเลย ก็อย่างอื่นขอแนะนำพอดแคสต์ช่องนี้ก่อนที่ว่ามันเปลี่ยนไปยังไงก็คือ1คือคุณก็จะเห็นหน้าผมวันนี้ครับก็เราก็จะมี background ใหม่ ซึ่ง ผมเพิ่ง paint ไปน่าจะได้ดูคลิปกัน แต่ณเวลาที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยแต่ว่าผมถ่ายวิดีโอไว้แล้ว แล้วเราก็มาด้วยธีมใหม่ไม่ใช่ธีมใหม่ละก็ธีมใหม่แหละ ก็คือเราจะมีการจำกัดเวลานะครับก็นี่คือชี้ดาบ Podcast 13 minutes ที่ว่าด้วยการไปต่อ 13 minutes ที่ว่าด้วยการไปต่อก็คือ13 นาทีที่เราจะมาคุยถึงการ ก้าวไปต่อในชีวิตหลังจากความพังทั้งหลายอะไรก็แล้วแต่เรายังคงคอนเซปต์เดิม เพราะว่าผมคิดว่าผม ถนัดเรื่องพวกนี้ แล้วก็เราจะมีอุปกรณ์ใหม่ขึ้นมานะครับก็คือ สิ่งนี้ หลายคนที่เคยไปบูธชี้ดาบในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะได้เจอสิ่งนี้ครับสิ่งนี้เรียกว่าการ์ดเทล ก็เป็นสิ่งที่เพิ่ง invent ขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดของชี้ดาบในยุคใหม่นะครับ ก็คือหลักการผมเล่าก่อน ตอนนี้ที่บูธชี้ดาบเนี่ยพอเราไปถึงเนี่ยเราจะได้จับการ์ดเหล่านี้ก่อนที่จะเลือกซื้อหนังสือ เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า จริงๆเราตีโจทย์ว่าจริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอยากจะอ่านหนังสืออะไรแต่ว่าเราอยากจะให้เขาได้คุยกับตัวเองก่อน การ์ดเหล่านี้เนี่ย การที่คนหยิบขึ้นมาเนี่ยคือของจริงก็จะมีตัวหนังสือเนาะ เวลาคนหยิบขึ้นมาเนี่ยเขาหยิบขึ้นมา ไม่ใช่เพราะเขาสุ่มขึ้นมานะเขาหยิบขึ้นมาเพราะว่า เขาอ่านแล้วมันโดนอะไรเขาการที่มันโดนเนี่ยตามหลัก แล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นเพราะว่าคุณกำลังคิดหรือว่ารู้สึกอะไรเกี่ยวกับสิ่งเรื่องนี้ พวกนี้อยู่ ก็ มันทำมาปีหนึ่งแล้วครับก็ค้นพบว่ามันค่อนข้างตอบได้ตรงมากๆเราก็เลยจะเอาการ์ดเทลนะครับมาเป็นกิมมิคในพอดแคสต์ด้วยเพื่ออยากจะให้คนเข้าใจมัน แต่ว่าหลักการก็จะเปลี่ยนไปคือผมก็จะเป็นคนเขียนขึ้นมาหรือว่าบางวันอาจจะเป็นคนทางบ้านเขียนขึ้นมาหรือว่าทีมงานเขียนขึ้นมาขึ้นอยู่ว่าอะไรก็จะเป็นหัวข้อของวันนี้ไปด้วยวันนี้ของผมเนี่ยเขียนไว้แล้วเนื่องจากว่า ผมอยากจะทำให้มัน relate กับ หัวข้อในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกที่ผม กลับมาพูดที่พอดแคสต์ ก็เขียนไว้แล้วครับก็เป็นใบนี้ ที่ยังไม่ทำ เพราะยังไม่รู้สึก การ์ดใบนี้เป็นหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ เพราะอะไร มันเชื่อมโยงกับการที่ผมไม่ได้กลับมาทำพอดแคสต์อย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ค่อย ตรงเหมือนกันนะ แต่ว่าผมอยากอธิบายคำนี้ก่อน คือผมเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งที่อยากทำเยอะมากในชีวิต แล้วเราก็จะบอกว่าจะทำใช่ไหม แต่การที่เรายัง ไม่สามารถทำมันได้เป็นเรื่องเป็นราวสักทีเนี่ย ผมค่อนข้างสรุปได้กับตัวว่าเป็นเพราะว่า เรายังไม่รู้สึกมันจริงๆมากพอ จนเรา ทำทุกอย่างเพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ผมเคยทำ ผมรู้สึกอยากทำมันมานานละ แต่ว่ามันยังไม่มากพอ และยังไม่เข้าใจมากพอที่ทำให้ผมทำมันได้อย่างต่อเนื่อง ก็ถ้าเกิดคนไปดูพอดแคสต์ก็ผมก็พูดไว้ตั้งแต่ปี 2020 หรือ 2019 หรืออะไรแบบนั้นน่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วก็เล่าสนุกนะ แล้วก็ทำได้บ่อย แต่ปัญหาของผมก็คือ ผมจะมาแล้วก็ไปใช่ไหม นั่นเพราะว่า ชี้ดาบอะมีปัญหาหลักๆก็คือ เขาไม่มีระบบฮะ วันนี้มาเล่าเรื่องนี้เลย คือ ในช่วง หลายปีที่ผ่านมาผมต้องเล่าว่า ชี้ดาบเกิดขึ้นมาด้วยการทำงานของคนหลักๆคือ คนเดียวก็คือจริงๆผมมีเพื่อนมีนายทุนมีเพื่อนที่ให้ยืมเงินมาแต่ว่า เขาจะมาได้ช่วยก็แต่เมื่อมีบูธเนาะแต่ว่าการรันชี้ดาบ หลักๆใน9 ปีที่ผ่านมาปีนี้ปีที่10แล้วนะครับ เป็นการรันโดย คนคนเดียวไม่ใช่9 ปีสิก็คืออาจจะก่อนหน้านั้น7 ปี7 ปีในช่วงแรก แล้วการที่ทำด้วยตัวเองเนี่ยคือเมื่อก่อนไม่เข้าใจว่า ก็กูเก่งไงกูเลยทำคนเดียวได้แต่ว่า จริงๆการ รันธุรกิจคนเดียวซึ่งในธุรกิจเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะเต็มไปหมดและใช้ skill ที่มันหลากหลายเนี่ย ทำให้ตลอดช่วงเวลาผมต้องแบ่งตัวเองไปทำหลายอย่าง แน่นอนแหละผมต้องทำงานเขียนถูกต้องไหม แล้วก็ เดี๋ยวกันนะผมได้ยินเสียงมีคนมาไม่มีมั้ง คือผมต้องทำงานเขียนแล้วก็ แน่นอนทำบัญชี ขายของอย่างเมื่อก่อนออนไลน์ผมก็ทำเองทั้งหมดโพสต์ทุกอย่างเอง แล้วการมาไปเพราะว่าบางวันเราก็ไม่ไหวเราก็เหนื่อยมากๆแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ทำแบบนั้น เราก็ ไปสู่การ โทษตัวเองว่า เฮ้ยทำไมมึง ไม่ทำอ่ะ ผมถึงขนาดซึมไปเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีความฝันอยู่เรามีเป้าหมายอยู่แต่ว่า เราไม่สามารถ deliver มันในอย่างที่เราต้องการได้ แล้วมันเป็นแบบนั้นมาตลอดหลายปีจนช่วงโควิดเนี่ยผมก็เริ่มมาเข้าใจ ว่า ทำไมผมถึงทำไม่ได้ ก็คือ ผมเล่นเอางานที่คนทำกันเป็นสิบๆคนทำอยู่คนเดียว แล้วแทนที่จะได้เขียนหนังสือก็ไม่ได้เขียนแทนที่จะมาขายของ ก็ไม่ได้ขายในช่วงที่โฟกัสอย่างหนึ่ง สิ่งที่ผมสรุปได้ตอนนั้นก็คือ ผม โฟกัสหลายอย่าง จนไม่สามารถ deliver อะไรอย่างมีประสิทธิภาพได้เลยจนทำให้ผมเริ่มมาตั้งคำถามว่าเพราะอะไร ก็กลายเป็นว่า เป็นเพราะว่าผมเนี่ย ไม่เข้าใจการบริหารอย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้เลย ผมถ้ากับตัวเองเนี่ย ผมเคยโทษตัวเองใช่ไหมแต่ว่าพอได้ไปคุยกับหลายๆคนหรือผู้บริหารหลายๆคนเนี่ยเราจะ รู้ว่าไม่มีใครก็ทำแบบนี้ฮะ มันไม่มีใครเขียนหนังสือ ยิงแอดขายของเขียนคอนเทนต์ แล้วก็ไปขายเองอย่างเงี้ยอยู่เยอะ คือมันก็มีคนทำแหละในช่วงแรกเนื่องจาก budget เราจำกัดใช่ไหมซึ่งชี้ดาบก็เป็นแบบนั้น แต่ในระยะยาวครับ คือเราทำได้แต่เราคงไม่สามารถทำแบบนี้ได้ เป็น5 ปี 10 ปี ซึ่งผมทำมา7 ปีแล้วมันก็สาหัสมาก เพราะในช่วงที่มัน fail มันก็ fail เราไม่สามารถโฟกัสเรื่องรายได้ได้ทุกอย่างซึ่ง อันเนี้ยคิดว่า คงมีหัวข้อสักหัวข้อหนึ่งที่ได้คุยเรื่องนี้เต็มๆแต่วันนี้ผมจะกลับไปสู่เรื่องว่า แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ผมกลับมาครั้งนี้ ผมจัดระบบได้แล้วเหรอหรือว่าอะไร ก็ต้องเล่าอีกว่าในปีที่2 ปีที่ผ่านมาที่บูธเนี่ย ในทีมชี้ดาบเนี่ยผมก็เริ่มจ้างทีมงานแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็พยายาม ตอนแรกก็ยังทำไม่ได้หรอกก็พยายามให้เขาช่วยงานเมื่อก่อนผมจะเก็บงานทุกอย่างไว้คนเดียวเพราะว่าไม่เข้าใจการบริหาร แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปทำงานที่มัน ต้อง คนทำงานเป็นทีมอะ กับหลายคนหลากหลายทำให้ผมเข้าใจถึงที่เรียกว่าระบบมากขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมไม่เข้าใจสิ่งนี้เลย แล้วก็พยายามไม่พาตัวเองไปสู่การเป็นระบบ เพราะว่าผมหนีระบบมาทั้งชีวิต ผมเกลียดโรงเรียนมาก เพราะว่าระบบมันบีบเราไปในสู่ที่จุดที่เราไม่ต้องการ แล้วในวันที่ เรามาเป็นตัวเองเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการระบบ เราไม่ต้องการแพทเทิร์นเรารู้สึกว่าอยากตื่นขึ้นมาแล้วเราได้ทำอะไรใหม่ๆทุกวันอะไรเงี้ย นั่นเป็นสิ่งที่คิดมาแล้วทำมาตลอดเกือบ10 ปีนะ ตั้งแต่เริ่มเป็นนักเขียนโอ้ตั้งแต่มหาลัยอะไรอย่างนี้เลย แต่ปรากฏว่าถึงจุดหนึ่งมันตันครับ การไม่มีแพทเทิร์นการไม่มีระบบเนี่ย ปัญหามันก็คือมันไม่สามารถทำให้เราทำสิ่งที่ต้องเป็น routine หรือสิ่งที่ต้องทำเป็นประจำ อย่างมีประสิทธิภาพได้ แล้วผมมาเรียนรู้ในวัยประมาณแบบ2 3 2 3 3อะไรเงี้ยหลังจากที่หนีมันมา แล้ววันที่ผมเข้าใจกลายเป็นว่าผมกลายเป็นนักสร้างระบบไปเลย เพราะว่า เรารู้เหตุผลอย่างชัดเจนว่าทำไมต้องมีระบบขึ้นมา การกลับมาของชี้ดาบพอดแคสต์วันนี้เนี่ย 13 minutes เนี่ย มันเกิดจากการที่ผม แก้ปัญหาเรื่องโจทย์ได้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วผมอยากใช้ รูทีนในตอนเช้าของผมอ่ะซึ่งอาจจะใช้เวลาแค่ 5-10 นาทีในการมาเล่าการ์ดเทล1ใบ ซึ่งวันนี้ก็คือ ที่ยังไม่ทำเพราะเรายังไม่รู้สึกเนี่ย มาคุยกันในเวลา 13 นาทีนะครับ วันนี้ผมคิดว่าผมมารู้สึกมากพอจนผม จัดการตัวเองให้มีระบบแล้วก็กลับมา แต่ว่าผมจะยังไม่โพสต์ สิ่งนี้ทันที เพราะว่า กลัวจะซ้ำรอยเดิม แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะมีสมาธิในทุกเช้าหรือเปล่า ก็มีหลายเรื่อง เช้านี้ผม มีกิจวัตรหลายอย่างหนึ่งเรื่องก็เป็นไอซ์บาร์ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในอนาคต แล้วก็ ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่หลงเหลือมาจากการ ค้างในปีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน ชี้ดาบพอดแคสต์ ครั้งหน้า 13 นาที วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ